안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ
สำหรับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของลิซ่ากับ Blackpink ให้ทุกคนได้รับฟังกันในคลิปนี้นั่นเอง มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าในตอนนี้มีการรายงานออกมาแล้วว่า Blackpink นะครับเดินทางบินกลับมายังประเทศเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าการบินกลับมาครั้งนี้นะครับมีเพียง member 3 คนเท่านั้นของ Blackpink ที่บินกลับมาพร้อมๆกัน นั่นก็คือเจนนี่ โรเซ่ แล้วก็จีซูนั่นเองนะครับสาวๆทั้ง 3 คนบินถึงเกาหลีใต้แฟนๆเนี่ยก็คือต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลย และทั้ง 3 คนก็ดูร่าเริงสดใสมากๆนะครับ ขาดเพียงแค่ลิซ่าเท่านั้นที่ยังไม่ได้บินกลับมาพร้อมกันกับพี่ๆแฟนๆก็เลยงงเลยทีนี้ว่าอ้าวและลิซ่าไปไหนล่ะทำไมลิซ่าถึงไม่กลับเกาหลีพร้อมกันกับ member ทั้ง 3 อยู่ต่อหรือว่าไปไหน ถ้าอยู่ต่อมีงานอะไรอีกหรือเปล่านอกจากงานนี้ที่ลอนดอนหรือว่าที่อังกฤษนะครับหรือลิซ่าเนี่ยจะบินไปประเทศอื่นต่อเลยไหมเพื่อไปทำงานอื่นๆอีกหรือเปล่ามีคิวอะไรนะทีนี้ก็ตื่นเต้นกันเลยนะครับว่าลิซ่าอยู่ต่อแสดงว่าน่าจะมีงานชัวร์บางส่วนก็คาดว่าลิซ่าเนี่ยน่าจะไม่ได้บินกลับมาที่เกาหลีแต่ว่าบินกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อมาอยู่กับครอบครัวต่อหรือเปล่ามาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามาพักผ่อนที่ไทยก่อนที่จะบินกลับไปเกาหลีอีกครั้งเพื่อไปพูดคุยในเรื่องของสัญญาไหมนะครับก็อันนี้เนี่ยเป็นการคาดเดาจากแฟนๆกันแต่ที่แน่ๆในตอนนี้จีซูเจนนี่โรเซ่บินกลับเกาหลีแล้วเพียง3คนขาดลิซ่าที่ไม่ได้ไปพร้อมกับพี่ๆนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลิซ่าเนี่ยอยู่ต่อหรือบินไปไหนเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับคิดว่าลิซ่าอยู่ต่อเพื่อทำงานอะไรหรือว่าจะบินไปประเทศไหนบินมาไทยหรือเปล่านะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเรานำมาแชร์แน่นอนคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง